ตัวเดียวเมียนเดียวนะครับนี่ ต้มให้เปื่อยแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มขมๆอร่อยนะครับ
ยังไม่มาจะมือ
เป็นสูตรของเขานะครับนี่ ต้มเสร็จแล้วก็มาปาดเป็นชิ้นๆแล้วก็เอาไปย่างต่อ ปาดเดิงเจ๊
ปาดเรื่องอ่างงู
อ๋อ
นี่ก็มีชัดนี่เดิมอัน
ต้มเปื่อยจิ้มน้ำจิ้มขมๆก็อร่อยเนาะ แม่น่ะ
จ้ะ
อืม เอามาย่าง
อืมค่อยเลย
อีกที่หนึ่งนะครับนี่
ทางโดดไหม
อ้าวอันนี้ จุนะครับกินจุ เปื่อยยังนี่
เปื่อยแล้ว
เออเปื่อยเลย
โอ้ยเด้อ
อืม อืม แซ่บแซ่บนะครับผม อืมน้ำจิ้มขม
ไว้ไว้กูกินซะไหม เสียงติ้งเจียงกี่หมดเจียงจุ๊บจุ๊บสงอ กีตาอู้
อืม
ติ้งเจียงจุ๊บสงอแต่ยี่ก็มันเคลียนเจ้าเคลียนจากกูละนะเคลียนไปเจ๊ตัว
โย
เลย
เอาเทปโย เทปโย
อืม อืมน้ำจิ้มกินง่ายเหรอ
วิ่งมา
ไงเนาะ
อ่าสุกแล้วอ่ะ เอาแกะ เอานี่ออก นี่ หอมๆนะครับนี่
มา
อ่า
ข้าวมันรุ่นมือเกิน
จัดการ
แล้ว
เตรียมมีดโหร
รถเยอะแยะแต่แต่เปียกนารุเปียกนาอังกฤษ
จานของ
โอกรอบนะ
โดนจานจานจาน
เออ
นี่อะไรตับเหรอ โอ้ ไม่ใช่ เอ๊ะ โอ้ยแต่โตแต่โตแล้ว ฮะ
เราจะไปที่
ใช่ไหมโจรตับ
เปิดบัตรได้เนื้อด้วยได้ได้มันด้วย
ทีนี้ข้างนกนกปุ้นพุ่งรั้วแต่ชัดเตียว
โคก็ต้องโคคือมวย นี่คือแต่น้องเรียบร้อยอยู่ไหมนี่ก็เราเคลียร์อะไรอยู่ไหม พี่เราไปดองเพื่อตัดติด
วิ่งข้างนี่
นี่น้ำจิ้มขมๆนะครับ
น้ำเสิร์ช
กัดตึกแล้ว
ไว้เอาไป
เปิด
มาเด้อมาเด้อแซ่บๆนะครับ นี่
ว่าทางจะเม็ดเปอร์เซ็นต์พอฟรีหมดติด
จานตะโปครับ
โอ้ตัวเนี่ยเมาของลีงดิ
นี่มันมัน
เองหน่อยเจี๊ยบ
ลวกเจี๊ย
สปาน
มาตรงไหนเม็ดใบราตุมาหลบไป กันตกคอมโบจีนนะ
อืมนั่นเดี๋ยวมึง
ป่ามั่มมาดิ
อ่ากินต่อนะครับนี่
ครับผม
ย่าง
อย่างอย่างหมูอย่างกับหมูลาว
หมูโอ้ยหำงัว
หางวัว
หำงัวหำงัว
หางวัวบ่ แม่นบ่
หำ หำงัว
โอ้
<laughs>
โดน
มีพระห้อยมีพระห้อยคอตลอดเลยนะ
โดนมือจรวดเลยโดน งานโดน
ฮะ
โลกมือจรวด
อ๋อ
แต่โดนนะโลก
ฮะ
มันหันนน
มีพระห้อยคอตลอดเลยเนาะ
ครับ
โลกผี
วันที่ว่าไปทำงานบุญที่ว่าสำโรง แล้วหลวงตาให้สร้อยคอมาเส้นหนึ่ง
เฮ้ย
เอาอะไร
นี่เนี่ย
ไหน
ไม้เทียนี่ดอกแจ
เหรอ
<laughs> ดอกแจแล้วแล้วก็ไม่ได้ใส่คอแล้วอยู่บนหัวนอนเอ่อพระสององค์แต่ว่าหนึ่งเหรียญแต่ว่ามีรูปสองสององค์สองพระองค์แล้ว
อืม
มาว่าเต้นนายว่าเต้นลงมาแต่ว่าเพนเซ็ตฉันเซ็ตนี่ก็
อะไรทางโง่เลย
แล้วเต้นนายสวมสวมใส่คอผม
เออ
โอ้ช่วยเมื่อนเร็ว
อ่ะกินไปนี่ นี่แซ่บๆ ต้มแล้วก็ย่างอีกทีหนึ่ง
อืมครับผม
แซ่บบ่
เจ็บไม่ดีไอ้
อ้าว
อ้าวคนละ
<laughs> ไม่สารตอนไหนนี่
เออ มันคนใต้
แรงตายได้เหมือน
อืม
แรงตายเหมือนปีปีปีบ่าวปีเคยแล้ว
คนใต้กินหมูเหรอ
กินหมูเหมือนเลย โอ้
เอาพูดพูดเหนือเป็นไหมเนี่ย
เออพอเว้าได้แต่โอ้โอ้ก็ลืมแล้วร่างเนื้อแล้ว
ฮะ
อืม
Rút lên đi.
อืม
เต้นไม่กินนะ
อิ่มแล้ว
กินแล้ว